หวัดดีครับพี่น้องหวัดดีครับพี่น้องพบพ้อกันอีกแล้วครับ กับโคกหนองนาไร่นาสวนผสม แปลงของคุณอลิสาสาอนันต์พิกัดบ้านตะกาดขอนแก่นอำเภอกันทรลักษ์จังหวัดศรีสะเกษอัปเดตครับอัปเดตครับ เมื่อนี้วันที่ 16 พฤษภาคมปี
มุมนี้เป็นสระน้ำภูเขาไฟ
2568 อัปเดตอัปเดต บ้านไร่
พร้อมกับครัวอลิสา
อลิสา 2ครับพี่น้อง
2 ครับ รูปแบบญี่ปุ่น
ตามมาครับตามมาครับ
ผสมไทยอีสาน
เมนูจะเป็นชาบูชาบูหม้อไฟครับพี่น้อง ตามมาครับตามมาครับกับบรรยากาศสระน้ำภูเขาไฟ ส่วนมุมนี้จะเป็น คลองไส้ไก่มีสะพานข้ามไป ไอ้ทุ่งนาครับบริเวณคลองไส้ไก่เขาก็จะปลูกกล้วย ปลูกต้นหมากปลูกทุเรียน ปลูกข่าตะไคร้ครับพี่น้อง ในคลองไส้ไก่เขาก็เลี้ยงปลา ครับช่วงนี้เป็น ปลายต้นฤดูฝนครับโทษที่ต้นฤดูฝนน้ำ เต็ม น้ำเริ่มเต็มคลองไส้ไก่แล้วครับพี่น้อง น้ำมาเร็วครับพี่น้องปีนี้ ตามมาครับตามมาครับ ข้างๆคลองไส้ไก่ก็จะเป็นกล้วย เป็นทุเรียน เป็นมะม่วงเป็นหมาก ข่าตะไคร้ครับพี่น้อง ในคลองไส้ไก่เขาก็เลี้ยงปลาไว้ครับ ปลานิ่นปลาในปลาตะเพียน ครับผมตามมาครับตามมาครับ พื้นที่โคกหนองนาแปลงนี่มีทั้งหมด10 ไร่ครับขุดคลองไส้ไก่ขุดสระ ทำนา ทำไร่นาสวนผสมครับ ตามมาครับตามมาครับ นี่ก็เป็นอีกสระหนึ่งครับ บริเวณ สระหัวใจครับตอนนี้เขาจะขุดเป็นรูปแบบสระหัวใจ รอบๆด้วยทุ่งนาครับพี่น้อง ตอนนี้เขากำลังเขียวครับเขากำลังเขียว ตามมาครับตามมาครับ มุมนี้เป็นทุเรียนปลูกใหม่ครับ ทุเรียนปลูกใหม่ครับ ข้างๆต้นทุเรียนก็จะเป็นกล้วยครับพี่น้องต้นกล้วย ต้นกล้วยก็จะเป็นร่มเงาให้ทุเรียนครับพี่น้อง ตามมาครับ ตามมาครับเฮาปั่นกันแท้กว้าง 3 เมตร ยกสูง 60ถึง80 เซนติเมตรครับ ตรงกลางก็จะเป็นทุเรียน สองข้างก็จะเป็นกล้วยครับ เป็นกล้วยให้เป็นร่มเงาของทุเรียนครับพี่น้อง ตามมาครับ ตามมาครับ ช่วงรอทุเรียนโตเฮาก็เก็บผลผลิตเป็นกล้วยครับพี่น้อง เป็นกล้วย เป็นมะม่วงครับ เป็นข่าตะไคร้ที่เฮาได้ผลผลิตก่อนครับ ตามมาครับ ตามมาครับ
ว่าไงแล้วอาบังว่าไง
โซนนี่ก็จะเป็นโซนต้นมะม่วงครับ เป็นสมบัติของคุณตาปลูกไว้ครับตัวนี้ เป็นสมบัติของคุณตาปลูกไว้ ได้เก็บผลผลิตแล้วครับ ได้เก็บผลผลิตแล้วครับ มีอยู่หลายต้นอยู่ครับพี่น้อง ตามมาครับ ตามมาครับ บักขามหวานเฮาก็มีครับ สมบัติของคุณตาปลูกไว้ครับบักขามหวานเฮาก็ได้เก็บแล้วครับ ปีนี้ก็ดกอยู่ครับบักขามหวานครับ ตามมาครับ ตามมาครับ นี่ก็จะเป็นทุเรียนอีกรุ่นครับ ข้างคันแทนาครับ ข้างคันแทนาก็มุมนี่ก็จะเป็นทุเรียนบักพร้าวเลมอนมะนาวครับ เลมอนมะนาวเขาปลูกในท่อครับ ตามมาครับ ตามมาครับ กล้วยเฮาก็ได้เก็บผลผลิตแล้วครับพี่น้อง ตามมาครับตามมาครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้โคกหนองนาไร่นาสวนผสมแปลงของคุณอลิสาสาอนันต์ด้วยนะครับ
มะม่วงสวนป้อมนะจ๊ะ เนี่ยต้นมัน เด็ดจากต้นสดๆ รอชิม เหลือกี่ลูก 1 2 3 4 5 6 7 ลูกใหญ่มากค่ะ ลูกใหญ่มาก อันนี้ไม่ได้ห่อ ตัวนี้ห่อจนถุงขาด ห่อจนถุงขาด นี่ก็น่าจะถุงแตก เอาไว้วันเสาร์นะคะ รอชม2ลูกนี้
ตอนไหนก็ได้เอาสะดวก เออ พอดีไปกินข้าวเที่ยงเขาที่นั่น 11 โมงครึ่งถึงเท่าไหร่เลยเรียนเสร็จ
ไม่ถ้าสาย